หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
บริ้งค์ไบรท์ครับ ที่นี่สยาม อะเมซิ่งพาร์ค มีสวนน้ำสำหรับเด็กเล็กด้วยสวนน้ำสำหรับเด็กเล็ก ถ้าใครมีลูกเล็กนะครับ มาเล่นที่เนี่ย สนุกมากเขาเรียกว่า mini slide อุ้ย ทุกคนพ่อแบงค์เจอเห็ดแล้ว แล้วเราไปเข้าไปในเห็ดกัน เข้าไปอยู่ในเห็ดก่อน โอเค <laughs> ทุกคนเราเข้าเห็ดแล้ว โอ้โอ้ no ถ้าเราเข้าเห็ดแล้วเราจะลงอันไหน ลงอันไหน ลงสไลเดอร์เลย เนี่ย อันนี้เป็นของเด็กนะ เด็กเล่นได้เลยอ่ะ เด็กสนุกเลยอ่ะ ไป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 โอ้โหมันเป็นของเด็กไง มันเป็นของเด็กมันเลยไม่แรงมาก ดูดิ เราคาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห สนุกไหมล่ะ บอกแล้วโซนเด็กก็สนุก แต่มีสไลเดอร์อยู่สามอันนะ หนึ่ง สอง สาม ไปไปเดี๋ยวพ่อลงก่อนพ่อลงก่อน เร็ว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 มีเพื่อนมาแล้วเร็ว มีเพื่อนมา มีเพื่อนมา เร็ว มีเพื่อนมา มีเพื่อนมา โอ้โห โอ้ ตูม แล้วยังไม่หมดนะ ไปเล่นเห็ดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมีสามทางไง เราต้องลงให้ครบ เนี่ย อันกลางอ่ะ อันกลางมันน่าเล่นมาก นี่ครับ อันกลางจะเป็นแบบนี้นี่ อันกลางเป็นแบบใหญ่มากเลย เดี๋ยวบิงไบค์ลงมาอันนี้นะ เข้าไปในเห็ดก่อน เดี๋ยวพ่อขึ้นไปดูบิงไบค์ด้วย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราจะไปเส้นทางที่สอง เขาเรียกว่าเส้นตรงกลางนะครับ อ่ะ เข้าไปในเห็ดเลยครับ เข้าไปแล้ว เข้าไปในเห็ดเสร็จแล้วออก เจอทางออกแล้ว เอาละครับ โอ้โห อันนี้เป็นเส้นทางสำหรับเด็กเล็ก ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปแล้วเด็กเล็กไปแล้ว โอ้โห อันนี้แรง อันนี้แรง โอ้ย โอ้ย bye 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 โอ้ no no โอ้ no ไปเลยครับ ข้างหน้าเราจะเป็น จะเป็นทางน้ำตกนะ ตรงนั้นเหมือนมันแรงนะ เราจะไหลไหวไหม ไหลไหวไหม เอาละครับ โซนเด็กลงไป โซนเด็กเล่นสนุกมาก โอ้โห โอ้โห มีเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะเลย โอ้โห โอ้โห พี่เจออะไร เหลืออีกเส้นหนึ่งนะ ทุกคน เราเหลืออีกเส้นทางหนึ่ง อีกเส้นทางหนึ่งอยู่ตรงนู้น ไป ค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดิน เดี๋ยวเราไป mini slide กันอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปอยู่ในเห็ดก่อน โอเค เข้าเห็ด เข้าเห็ด เข้าเห็ดแล้วเดินหมุนหนึ่งรอบ เข้าไปเดินหมุนหนึ่งรอบเลยครับ ครบหนึ่งรอบแล้ว ไปทางไหนครับ ไปทางไหน โอ้ ไปทางนี้เหรอครับ ทางเนี้ยเป็นสไลเดอร์ลงไปนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยไวมาก ไวมาก โอ้ตู โอ้โห มีกันมาสี่ห้าคนเลยอะแบบนี้ก็สนุกเลยบายไปผิดทาง เราต้องลงทางนี้ โอ้ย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 บายบายระวัง ไปครับมีเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะเลย โอ้โห ไป ไปไปเป็นแถวเลยครับไปเป็นแถวเป็นแนวเลย โซนเด็กนี่สนุกเหมือนกันนะครับมีเด็กๆมาเล่นเยอะเลยครับ โอ้โห สนุกไหม
สนุกแล้ว
โซนเด็กสนุกนะ
ได้อยู่ตรง
ได้เลยน้องไบร์ทต้องห้ามวิ่งนะ โอเค
ถ้าวิ่งนะ
ใช่ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง มาแล้วครับรถไฟเด็กเล็กมาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ไปต่อนะครับเราต้องลงให้ถึงอันสุดท้ายโอ้เรามาทั้งหมดห้าคนเกาะกันไปเลยเกาะกันไปโอ้โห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  โอ้ยสนุกมากเลยมีหลายคนเลยโอ้โหพ่อแบงค์ไปด้วยดีกว่าพ่อแบงค์ไปด้วยไปแล้วโอ้โห เป็นรถไฟเลยอ่ะ นี่ตู้ม อ่าขอบคุณครับเด็กๆโอ้ นี่ทุกคนโซนเด็กเล็กเนี่ยยังมีอีกนะน่าพ่อแบงค์เจอเด็กๆตามพ่อแบงค์มาโซนเด็กเล็กยังไม่หมดแค่นี้มีไปทางนี้ได้อีก ทุกคนเจอแล้วนี่ไง เล่นตรงนี้ได้อีก มันมีหลายที่เลยแต่ว่าเราไปขึ้นข้างบนดีกว่าทางขึ้นอยู่ตรงนู้น เลือกเลยครับลงอันไหนเลือกเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนับหนึ่งถึงสามนะกอดอกไว้ หนึ่งสองสามไป โอ้สนุกมาก มีอีกนะมีอีกเด็กๆขึ้นมาอีกตรงนู้นยังมีสีเขียวแล้วก็มีสีเหลืองน้องไบร์ทเห็นสีเขียวก็สีเหลืองไหมโอเคเราไปเล่นให้ครบเลยนะแล้วบิงหายไปไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะเบรกก่อนบิงหายอ้าวบิง บิงน่ารักอยู่นี่มาให้บิงนำไปก่อนเลย ไปบิงจะลงสีเหลืองครับ โอ้สีเหลืองมันเป็นเหมือนอุโมงค์เลยนะทุกคน เอาละครับ อุโมงค์เนี้ยเขาเขียนว่า ร้อยสามเขาบอกว่าเขาบอกว่าร้อยสามสิบห้ามลง ถ้าต่ำกว่าร้อยสามสิบลงได้มาเร็ว นี่เขาเรียกว่า Kid Twister ทุกคนนั่งลงเลยครับนั่งลง นั่งลง อ่ะบิงนำนะครับบิงนำ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
หนึ่งสองสามไปแล้วครับน้องบิงจะหมุนไปแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ลงกันไปเยอะเลย เอาละครับเอาละครับ สนุกไหมครับมันหมุนหมุนเลยเหรอเป็น Twister บิงสนุกไหมอันเมื่อกี้งั้นเล่นอีกรอบหนึ่งไหมหรือว่าอยากเล่นอันนี้ก่อน อ๋อสีเขียวเดี๋ยวก่อนนะไบร์ทเมื่อกี้ Twister หมุนหมุนน่ะมันหวาดเสียวไหม
ไม่อยากเลย
เราจะไบร์ทกรี๊ดเลยนะ
หนูไม่กรี๊ดหนูไม่กรี๊ดเลย
อ๋อเป็นเสียงคนอื่นเหรอ
บอกว่าคนทำไมไม่เห็นต้องกรี๊ดเลย
อ๋อไปไปไป โอ้อันนี้ลงลงหลายคนได้ไปลงหลายคนได้ ไปเลยไปเลยห้าคนเลยหนึ่งสองสามไป บิงไบวันนี้เรามีเพื่อนมาเยอะเลยดูสิ มีตั้งสิบคนแน่ งั้นเราพาเพื่อนๆไปเล่นสวนน้ำสำหรับเด็กโตตรงนั้นไหม ไปไหม อยากไปไหม อยากไป ไปตามพ่อแบงค์มา ตรงนั้นนะครับเขาเรียกว่าไซแอมลากูน ไปทางนี้ครับไปทางนี้ ถึงแล้วครับทุกคนสวนน้ำสำหรับเด็กโต แต่ว่าเด็กเล็กก็เล่นได้นะ ไม่อันตราย เขาเรียกว่าไซแอมลากูนเนี่ย เนี่ยดูป้ายสิ แล้วเขาจะมีถังน้ำเทออกมาด้วย ถึงแล้วครับไซแอมลากูน ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ถึงแล้ว ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหม ไปขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ โอ้ ตรงนี้มีน้ำตกลงมาด้วย โอ้โห โอ้โห ปุ๊บ ไปอันไหนก่อนครับ อันนี้เหรอ โอ้ ลงกันเยอะมาก เยอะมาก โอ้ โอ้ลงเลยครับ ลงเลยครับ ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ มาแล้ว คนที่หนึ่งมาแล้ว คนที่สองน้องไบร์ทคนที่สาม คนที่สี่ ตีมือกัน ตีมือกัน ตีมือ โอ้โห โอ้โห ไปขึ้นข้างบนเลยครับ ข้างบนนั้นนะ จะมีสไลเดอร์ที่เสียวมากๆ เป็นหมุนหมุนแบบนี้เลย น่า มีคนต่อคิวเล่นกันเยอะเลย เพราะว่ามันสนุกครับ น้องบิงก็มา น้องบิงกล้าเล่นไหม เด็กๆกล้าเล่นไหม โอ้เคยเล่นกันเหรอ มันสนุกนะ แล้วมันก็หวาดเสียวนิดนึงนะ ตัวเล็กๆแบบนี้เคยเล่นไหมครับ โอเค เดี๋ยวพ่อแบงค์พาไปดู นี่นี่ข้างบนเป็นแบบนี้ นี่ครับ ข้างบนเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห นี่แบบนี้เลย ไหลลงไปแบบนี้ ต่อไปนะครับ จะถึงตาน้องๆของพวกเราแล้ว นี่ มีใครอยากลงไหมครับ หนูหนูอยากลงสีเขียวหรือว่าสีเหลืองครับ สีส้มเหรอ โอเคได้ สีส้มก็คืออันนี้ครับนี่ ทุกคนสีส้มมันจะหมุนหมุนแบบนี้ หมุนหมุนลงไปข้างล่างเลย ส่วนสีเขียวก็จะเบาหน่อยครับ สีเขียวเป็นแบบนี้ เนี่ย คนนี้ลงสีส้มไปแล้วหมุนนอนลงไปเลยอ่ะ โอ้โห หมุนลงไปแบบนี้เลย เอาละครับ เอาละครับ คนนี้ลงสีเขียวไปแล้ว ลงไปแล้ว โอ้โห ตรงนี้มีน้ำแบบนี้เลยเนี่ย โอ้ เอาละครับ น้องบิงน้องไบร์ทจะมาแล้วครับ อ่า ตามน้องบิงน้องไบร์ทแล้ว เอาสีอะไรดี บิงมาแล้วครับ บิง มาแล้วบิงมาแล้ว อ๋อ สองคนนี้เอาสีส้มครับหูไปไวมาก ไปไวมาก โอ้โห หลุดไปสามคน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อ่า ไปสีอะไรดีครับ สีอะไรดีครับ สีอะไรดีครับ สีส้มนะ โอเค มาเลย ไปอีกแล้ว สีส้มอีกแล้ว ไปอีกแล้ว สีส้มอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวผมลงสีเขียวเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ มาพ่อแบงค์จะลงสีเขียวแล้ว อู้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  ถึงนะครับถึงนะครับอ้าว เดียวเดียว ตูมถึงแล้ว เด็กๆรีบลงมาเลยครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังจะเทลงมาเยอะมาก มาครับ น้องบิงน้องไบร์ทยืนเลย ยืนตรงนี้ได้ไหมครับ เพราะว่าน้ำกำลังจะเทลงมาข้างบนแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เรามายืนกันเยอะเลยครับ ดูสิทุกคน น้ำกำลังจะเทออกมาแล้ว
อ่าโอเคเตรียมตัวพร้อมลงมาสามสองหนึ่งมาเลย อ่าโอเคเตรียมตัวพร้อมลงมาสามสองหนึ่งมาเลย
โอ้โห โอ้ สุดยอดเลย ทุกคน น้องไบร์ทน้องไบร์ทสนุกไหม สนุกไหม น้ำเทสนุกมากบายบายข้างนี้เรายังไม่เคยขึ้นเลยบิง เราไปขึ้นข้างนี้กัน เด็กๆ เด็กๆ ลงอันสีแดงนะ นี่ สีแดงเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวพ่อแบงค์จะรอดูอยู่อันนี้ เนี่ยพอลงมาแล้วเป็นน้ำวนแบบนี้ครับ มาแล้วคนที่หนึ่ง โอ้โห มาแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ยมาหลายคนเลยอ่ะ โอ้โห เด็กๆ เด็กๆ อีกรอบนึง อีกรอบนึง โอ้ ตรงนี้เราต้องผ่านด่านนะ มันมีน้ำพุ่ง แล้วตรงนี้ก็มีน้ำหมุน ผ่านด่าน ผ่านด่าน โอเคครับ ผ่านด่านไป โอ้โห โอ้โห ผ่านด่านไปครับ โอ้โห โอ้โห ลงอันนี้เหรอครับ อันนี้มันน่าสนุกมาก มา มาอีกครับ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว มีสองอันเลย เอาอันไหนดี ลงอันไหนดี อันนี้เหรอ เอาครับ ลงเลยครับ พอลงอันนี้นะครับ มันจะไปออกตรงนั้นน่ะ และตอนนี้นะครับ น้องบิงน้องไบร์ทอยากถือกล้อง อยากจะถ่ายคลิปตัวเองตอนลงสไลเดอร์ เราไปดูกันครับ โอเค เห็นไหม เห็นหน้าตัวเองไหม พร้อมไหม พร้อมแล้วไปได้ โอเคครับทุกคนตอนนี้น้องไบร์ทกำลังจะลงสีเขียวนะครับ สีเขียวสีฟ้า เราจะลงมาตรงนี้นะครับ เตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับ มาแล้วครับได้ยินเสียงกรี๊ดมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มายังอีกนิดเดียว มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโอ้โห มากันสามคนสนุกมากเลยครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆเอ้ยแต่เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งไปไหน เรายังมีคลิปก่อนหน้านี้ เป็นคลิปเครื่องเล่นใหม่ครับทุกคน Choo Choo Adventure สนุกมากๆ อย่าลืมไปกดดูกันนะ ไปย้อนดูกันเลย โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน